เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะลูกค้านะ เป็นรุ่นที่ใครหลาย ๆ คนถามหากันมาเยอะมากเลยนะ เป็นสี request เลยก็ว่าได้นะฮะเป็นรุ่น GPX DEMON GR สองร้อย อาร์ นะครับลูกค้านะ ตัวนี้เป็นตัว สอง วาล์วนะลูกค้า แต่งเต็มมาทั้งลำเลยครับผมผมให้ดูได้เลยนะฮะ คือ นี่เลย Kevlar เกือบทั้งคันครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชุดข้างท้ายนะครับผมนะ นี่เลย ขอบตรงนี้นะฮะโอ้โหคือแบบแต่งเต็มทั้งคันมีชุดแผงคอแต่งมาให้ด้วยนะครับผมสวยๆกิ๊บๆนะฮะชุดแฮนด์แต่งนะครับผมสายถักอ่า ประกับแต่งมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมสวยๆนะแล้วก็ปั๊ม อาร์ ซี บี นะครับผมทั้งอ่าและมือเบรกมือคลัตช์เลยนะโดยรวมรถสวยมากๆครับลูกค้ามีเกียร์โยงแต่งมาให้คือคันนี้ของแต่งรอบคันครับเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะฮะท่อแต่งของ Akrapovic นะฮะเจ้าคันนี้คือโคตรสวยครับลูกค้าสวยๆเลยไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะชิวหน้าแต่งมาให้นะฮะแอบไล่น็อตมาให้ด้วยนี่ ดูชุดหน้านะฮะโอ้โห Kevlar เต็มๆครับคือรอบคันเลยจริงๆดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะตัวนี้เป็นตัวสองวาล์วนะครับลูกค้านะสวยๆเลยนะชุดสีฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับอาจจะมีรอยตามการใช้งานบ้างแล้วก็พวกสติกเกอร์ซิดเล็กน้อยนะฮะตามการใช้งานครับลูกค้าไม่มีผลแน่นอนโดยรวมคือรถยังสวยมากๆอยู่เลยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะ เจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กิโลครับผม อ่าสตาร์ทง่ายๆเลยนะฮะนี่นะมีที่วัดโวลต์มาให้ด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับลูกค้านะท้ายได้มาเป็นท้ายแต่งนะสวยๆกริบๆแบบนี้เลยทรงเท่มากนะฮะและสีดำสีที่ลูกค้า request กันมาเยอะมากว่ายังอยู่ไหมนะฮะผมมีเข้ามาใหม่แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะ หากใครสนใจก็รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะสีดำแต่งเต็มแบบนี้มีมีมาแค่คันเดียวนะครับผมเจ้าคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ